ทำกับข้าวเวลาทำอาหารไข่นะคะ เปลือกไข่เหลืออย่าทิ้งนะคะทุกคนนำมาทำประโยชน์ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Tasanee Boonmak นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูอันนี้เปลือกไข่ที่เราทำกับข้าวนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ทิ้งนะคะ เราเก็บไว้ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มา ทำประโยชน์จากเปลือกไข่นะคะ วันนี้ก็จะทำเป็นปุ๋ยนะคะ ที่จะใส่ต้นไม้ เดี๋ยวเราจะนำเปลือกไข่พวกนี้นะคะ ไปตากแดดก่อนนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้ เขาแห้งสนิทนะคะ เราตากแดดแห้งแล้วนะคะ เราก็จะ นำ เปลือกไข่เนี่ยนะคะ มาตำให้ละเอียดนะคะทุกคน เดี๋ยวก่อน เราก็จะโขลกเลยก็แล้วกันนะ ทำให้ละเอียด หรือว่าใครมีเครื่องปั่นก็สามารถปั่นได้เนาะ ทีนี้นะคะ เรื่องของปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ คือจริงๆแล้วไม่ใช่แค่เป็นปุ๋ยนะคะ แต่ว่าเขาสามารถไล่แมลงได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะ ทำให้เปลือกไข่นี้สามารถไล่แมลงมีประสิทธิภาพดีขึ้น ก็คือต้องนำเปลือกไข่เนี่ยนะคะ ไปคั่วไฟให้เกิด กำมะถันนะคะ ให้เขามีกลิ่นกำมะถันออกมานั่นเองนะคะ ก็จะช่วยไล่แมลงได้นั่นเองนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปคั่วนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการไล่แมลงของเจ้าเปลือกไข่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปคั่วกันค่ะ เรามาคั่วกัน นะคะ เราก็ จะพักไว้ให้เขาเย็นก่อนนะคะ ที่เราคั่ว อันนี้จะเกียมนะ ก้นกระทะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะปล่อย ให้เขาเย็นนะคะ ก็จะบรรจุ ใน กระปุกพลาสติกนะคะ หรือว่าถุงพลาสติกก็ได้นะคะ มัดถุงให้ดีเนาะ นี่เดี๋ยวเราปล่อยให้เขาเย็นก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าจะบรรจุไม่ได้เนาะ มันยังร้อนอยู่ เราก็จะ เอามากรอกใส่ ขวดภาชนะนะคะ อะไรก็ได้นะคะ ที่สะอาดและแห้งนะคะ เราก็จะ ตักใส่เลย โอ้ย ระวังหก เราต้องใช้ช้อนนั่นแหละ ใช้เนาะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวเราจะไปโรยใส่ต้นไม้กัน ต้นไม้เราเยอะนะคะเดี๋ยวเราก็จะปิดฝาเก็บไว้ใช้นะคะ นี่ก็จะมาโรยใส่
นำปุ๋ยเปลือกไข่คั่วของเรานะคะ มาโรยต้นไม้กันค่ะทุกคนอันนี้ก็เป็นปุ๋ยได้นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยด้วยนะ แล้วก็ไล่แมลงได้ด้วยนะ
สามารถใช้ไล่แมลงได้ด้วยนะคะ
ค่ะแล้วเราก็ใส่
ปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ ก็จะมีธาตุอาหารต่างๆนะคะ มีธาตุอาหารรองเช่นแคลเซียมนะคะ ซึ่งมีแคลเซียมสูงนะคะ ถึง 39.15% นะคะ แล้วก็มีแมกนีเซียมนะคะ 0.38% นะคะ แล้วก็มีธาตุไนโตรเจนด้วยนะคะ 0.4% นะคะ เรียกว่าเป็นความเหมาะสมอย่างยิ่งนะคะ ที่จะใช้สำหรับบำรุงต้นไม้นะคะ ซึ่งต้องการให้ติดดอกติดผลนะคะ เราก็ช่วยเสริมสร้างเซลล์ให้เติบโตแข็งแรงด้วยนะคะทุกคน นอกเหนือจากการทำปุ๋ยนะคะ ที่ใส่ต้นไม้นะคะ แล้วก็ใช้ไล่แมลงนะคะ เปลือกไข่ที่เราเห็นว่าไม่มีค่านี่นะคะ เขายังใช้ประโยชน์ได้อีกหลายอย่างเลยนะคะ เดี๋ยววันหลังแอดก็จะทำคลิปแบ่งปันนะคะ ว่าเจ้าเปลือกไข่ที่เราเห็นแบบนี้นะคะ ดูไม่มีคุณค่าเนี่ย เขาสามารถใช้งานอะไรได้บ้าง ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาแบ่งปันอีกนะคะ วันนี้ก็มาส่งต่อเรื่องราวของการทำปุ๋ยเปลือกไข่คั่วนะคะ ให้กับทุกเพื่อนๆทุกท่านนะคะ เดี๋ยวยังไงเราขอตัวไปดูแลต้นไม้ใส่ปุ๋ยเปลือกไข่คั่วกันต่อนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวยังไงมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็โชคดีมีความสุขนะคะ เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ต้นไม้ของเรา